สวัสดีครับ ช่างวิวครับ วันนี้เรามา รีวิวรถตู้เพิ่งซื้อมาไว้ไปแคมปิ้งเราก็ซื้อปุ๊บเราก็รื้อออกรื้อเบาะมาเลยแต่ว่านี่อันนี้คือเกียร์ PGO ดูครับ ก็ 60,000 นิดๆมีสีแตก ข้างหน้าก็มีสีแตกหน่อยแต่ว่าช่างมันเราจะทำเละเลยเจาะไม่ต้องสนใจเลย เป็นของเล่นของผู้ใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ข้างใน สภาพข้างในก็ยังสวยหรูอยู่ดูดีอยู่ แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่อง 1J VVTi นะครับ ดูเครื่องได้ ก็จะเปิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มือใหม่ หัดรื้อมือใหม่หัดรื้อ รถตู้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่เคยใช้ ครั้งแรกเลยครับ เราก็จะต้องมือใหม่หัดรื้อก่อน นี่ เรามาถึงเราก็แดมก่อนเลย อันนี้เราก็แดมตรงห้องเครื่องไปหน่อยนึงนะเอาสิ่งที่มีอ่ะ แผ่นโฟมนิ่มๆที่มีอ่ะเราก็แดมเครื่องไปก่อน ห้องเครื่องมันร้อนมาก ยังไม่ล้างห้องเครื่องเลยครับสภาพเน่าตามนี้เลยครับเน่ายังไงเน่าอย่างนั้นเลย นะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เป็น 1J VVTi ติดแก๊ส นะครับแล้วก็มาข้างหลังเราก็รื้อเบาะออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว เบาะ VIP เราไม่สนใจเรารื้อหมดเลย นะครับ เสร็จเราก็มาทำเอาโครงเบาะเก่ามาใช้ ทำลิ้นชักเก็บของก่อน ตอนนี้มีลิ้นชักแค่อันเดียวครับทั้งคันเดี๋ยวก่อนจะใส่ ให้ดู อันนี้เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเมื่อกี้10 นาที ไม่ตรง ไม่ตรง โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวต้องมีมือจับเป็นที่เป็นแนวรอบๆเราจะแต่งแนวรอบนะเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับเราจะแต่งแนวรอบๆคือสีดำตัดสีสันนิดๆหน่อยๆแล้วก็ของที่มีเหลือใช้ในบ้าน อันนี้คือเคสของเหลือใช้ในบ้านเดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าหวายหรืออะไรก็ได้มาใส่ตามช่อง แล้วก็มีข้างหลังรถอีก อันนี้คือเพิ่งเริ่มทำ นะฮะ แล้วก็ มาข้างหลัง ข้างหลังนี่เราวางแผนว่าจะติดแอร์บ้านนะครับแต่ว่า กำลังหาที่ยึดอยู่แล้วก็ยังขาดทุนทรัพย์ รอหาทุนทรัพย์ก่อน ก็คือ จะกั้นครึ่งหนึ่งเลยทำเป็นแนวตะแกรงนิดนึงแนวรอบๆแต่ว่านี่เป็นแนวเขาเรียกอะไรออกแบบไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าทำไงเราก็ทำไปลื้อไป เดี๋ยวข้างนี้เราเจาะ ช่อง power กับช่องแอร์ สองงาน ทำแบกหลังคาเสร็จแล้ว เนี่ยแบกหลังคา เดี๋ยวนะฮะ รื้อแผ่นไม้ออก วิ่ง นี่นะครับแบกหลังคา เนี่ยแหลกหลังคาด้านหน้าเราทำเอง เชื่อมเสร็จแล้ว ตอนแรกว่าจะใส่กระบะเปลี่ยนใจ ซื้อรถตู้มาใส่ดีกว่า รถตู้นอนสบายกว่า นี่นะฮะ ข้างหน้า ทำเป็น2ตอน เดี๋ยวเราจะลองยกไปวางดูก็ได้นะครับ เรากำลังออกแบบขายึดอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะวางได้หรือเปล่าเพราะว่าเราออกแบบมาจากมาใส่รถกระบะ ยังไม่มีฐานนะครับเดี๋ยวต้องทำขาก่อน น่าจะได้ แต่เดี๋ยว เราจะให้ดีต้องข้างหน้านิดนึงมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้หน้าก็จะยกนิดนึง น่าจะได้ สวยงาม เดี๋ยวจะทำเป็นสีดำ อันนี้คือเก็บสัมภาระด้านหน้า แล้วเดี๋ยวตรงกลางเราก็จะมี อีกชิ้นหนึ่ง แล้วข้างหลังก็เป็นแอร์ ก็คร่าวๆครับเรามาติดตามชมกันคลิปหน้าแล้วกันว่าจะทำอะไรต่อวันนี้ก็ได้แค่ เบาะเอาออกแล้วก็ใส่ เก๊ะ มุมโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวใส่แหลกหลังคาจะมาโชว์ที่เชื่อมเองฮะ เป๊ะเลย สวยอยู่นะ โอเคครับจบคลิปครับ